แม่งว่ากูขนาดนี้แล้ว
มึงจะบอกว่าน้องใส่ร้ายมึงเหรอ อันนี้คือ
คือกูไม่ได้ว่าน้องใส่ร้ายแต่ว่า
พี่เบสน้อยใจ
มันก็นิดนึงอ่ะ
นิดนิดอ๋อก็น้อยใจ น้อยใจนิดนึงแต่แต่คือไม่ได้เป็นใช่ไหม
ลันลาทำ quest ของกูไปแล้วแบบ
อย่าทำร้ายพี่เบสพี่เบสเราหน้ามาฆ่าผม
อันนี้คือโหวตใครเนี่ย
ผมโหวต F ก่อน
โหวต skip skip
พี่เอกเราไม่คุยกับพี่อะไร
ก็ก็มึงบอกว่า มึงมั่นใจกูก็เลยแบบว่าไอ้ซ้ายบน
คนอื่นเขาไม่ฟังเราเหรอพี่ไลน์กลุ่มมา
งงแล้วเกิดกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ช่วยเลือกสงสัยกูทีดิ
ได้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 เอางี้กูพีชีพเลยอะกูพีชีพถ้ากูตามมึงนะไอ้เบสถ้ามึงฆ่ากูก็คือว่าอะกูยอมตายบอกเลยกูยอมตายจัดเลยทุกคนจะรู้ว่ามึงเป็น บอกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยยืนทิ้งขยะนานซะด้วยผมว่าผมตายว่ะเอาเลยเอาเลยฆ่าฉันสิเออ มึงได้ฆ่าแล้วมึงไม่ได้สิ่งงไง <laughs> มึงอย่ามาว่าคนอื่นว่าแบบพุ่งเป้าไปที่มึงเพราะมึงเป็นจริงๆไอ้เบส
ยังจะตายอีก
มึงเงย
ผมว่าผมเป็นว่ะ
อากา
โหวตผมเลยดีกว่า
เจมทำไมพี่ไม่ช่วยสงสัยหน่อยว่าพี่เอกตายที่ไหนอะ
ไปพี่เหรอ
ตายที่ไหนอะ
ตายอยู่ไอ้กดขยะเจมเดินมากับพี่เอกแต่
พีชี
โหวตกูเลยพี่มึงโหวตกูเลยกูรู้มึงสงสัยกู
ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
โหวตเลยโหวตเลยโหวตกูเลย
พี่เบสพี่เป็นหรือเปล่า
พี่ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นคน
แต่แต่
impostor
แต่
แต่แต่แต่
โหวตกูเลย
เฮ้ยแต่เวมาเวน้อยใจอ่ะถ้าผมโหวตพี่เบส
ไม่ได้ผลรอบที่แล้วกูยังไม่เชื่อมึงเลย
พี่เบสอยู่กับผม
ที่ไหน
กล้า
ซ้ายโหวต
กับผมอะไรวะ
ซ้ายบนอีกเหรอ
เออ
บ้าพลังไอ้ก้า
สวยมากครับ
เกมมันยังไม่จบ
จบยังวะ
เกมมันจะยังไม่จบใช่ไหมก้าเพราะอะไร
ต้องจบแล้ว
เพราะอะไรก้า
มันยังมีคนโหวตพี่อยู่
เอฟเป็นทุกตาเลย
จริงผมบอกเลยจริง
พี่เอฟมาซัดกูเปรี้ยตั้งแต่ต้นเกม
แล้วมาดึงดราม่าด้วยนะ
พี่เอฟไปถอดหมวกดิไปดิเร็ว
มึงคิดนานไหมฆ่ากูเนี่ยฮะคิดนานไหม
แล้วมึงยืนทำไมนานๆ
กูยืนวัดใจมึงไงกูบอกกูสังเวยถ้ากูตายเมื่อไหร่คือมึงเป็นได้แหละคือแบบว่าโอ้โหยืนทิ้งขยะอย่างนาน
ใจกูก็รู้กูหนีไปไหนไม่ได้แล้วกูก็ขอซะหน่อยเอออย่างน้อยวันนี้กูก็ได้
เลยฆ่าซะเลยกูยังไม่ได้สักเอกเลยเนี่ยเฮ้ยมึงบ่นไม่ได้นะมึงเป็นอ่ะ
พี่เอกต้อง mohawk ผมผม mohawk แล้วผมเป็นเลย
เอาเหรอ
เออพี่ลองดู
ได้เลย
เกมนี้แหละพี่จะเป็น impostor
อันนี้เกมอีกแล้วนะครับ
ไปลุย
พี่
งั้นน่ะอยากฆ่าพี่
ห้าทุ่มห้าทุ่ม
อยู่ครับ
ไอเอฟเป็นอีกแล้วเหรอเนี่ย เอฟคือกี่รอบถามก่อนโอ้ยเป็นบ่อยนะเราเนี่ย